ผมชอบวิถีชาวบ้านที่นี่นะครับ มันให้บรรยากาศเหมือนเรามาพักผ่อนต่างจังหวัดที่บ้านญาติ บ้านยาย บ้านผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ คนที่นี่เป็นกันเองมากเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง นี่ทุกคนพอเดาออกไหมครับว่าที่ไหน สถานที่แบบนี้ ไม่ใช่ที่ภาคใต้นะครับ นี่คือ phitsanulok นั่นเองนะครับ โอ้ภูเขาสวยมากเลย แต่คือผมมาแล้วฝนตก
Don't wait for me, honey. Don't wait. 'Cause I'm always heading your way.
ตอนนี้นะครับเรากำลังหาที่พักอยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่พักที่เนี่ยเต็มหมดเลยอะทุกคน ผมก็เลยจะมาดูตัวตรงนี้นะครับ ห้องตรงนี้เป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดให้ดู เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน
โอ้ยเขาล็อกห้อง
อ๋อ
บอกหมอก่อน
มีคนพักไหมครับ
เขามีคนพักเมื่อคืนนี้แล้วเขาฝากของค่ะ แล้วเขาฝากของแล้วคราวนี้เขาขึ้นเขา
อ๋อ
แล้วเขาเขาล็อกประตูใหญ่เราเลยไง
อ๋อครับ
แอร์ไหม
ห้องแอร์ตรงไหนครับป้า
ล็อกดาวน์ค่ะ
อ๋อนกดาวราคาเท่าไหร่ครับ
แปดร้อย
แปดร้อยอ๋อ
เป็นห้องแอร์แล้วก็ห้องน้ำในตัว
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับ ตรงไหนพาพี่ไปดูหน่อย Oh, this one eight hundred เขาบอกหลังนี้นะครับ เพราะว่าหลังเมื่อกี้เป็นโฮมสเตย์แต่ว่าไม่มีกุญแจเข้า เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กัน โอ้ ก็สวยสวยนะ
เดี๋ยวมามันร่วง
นี่นะครับ ห้องราคาห้าร้อยบาท ห้องน้ำในตัวนี่โหดูเขาทำฝ้าอย่างดีเลยเห็นไหมทำอย่างดีนะครับนี่ ราคาแปดร้อยบาทนะครับ มีระเบียงข้างหน้าด้วย เมื่อกี้ว่าจะกินกาแฟก็ไม่ได้กินเลยครับ เพราะว่ามัวแต่หาที่พัก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจองที่พักแบบล่วงหน้าสักเท่าไหร่ชอบ walk in ก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศฝนตกนะ แต่ก็ยังร้อนอยู่เลยครับที่นี่
And I know exactly what I'm looking for. And as we go, I'll keep running till I can't no more. You, you'll always be.
เอาชาเขียวเย็นครับหวานน้อยเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ต้องต้องต้องเสียค่าขึ้นไปอีกคนละสิบบาทใช่ไหมอ๋อ
On midnight. You'll always steal my breath away. Yeah. You'll always be my heart, my life. Every second, every day. Mm. Mm. Mm.
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ร้านกาแฟฮักเขาแล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ค่อนข้างแปลกนิดนึงตรงที่เราต้องเสียเพิ่มอีกสิบบาทนะครับ เพื่อที่จะได้ขึ้นมาตรงจุดข้างบนนี้ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขากันคนไม่ให้แบบว่าที่เขามาแล้วเขาจะเข้าไปโซนด้านพักเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปเฉยๆนะผมคิดว่านะ แต่วิวที่นี่ถือว่าสวยจริงๆครับ ผมลองขับไปรอบๆมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีที่นี่แหละที่วิวสวย เห็นวิวภูเขาแบบพาโนรามามากครับพี่แต่เดี๋ยวประมาณตอนหกโมงนะครับ ผมจะไปดูตัวค้างคาวบินเข้าถ้ำนะครับ คุณป้าที่เขาเป็นเจ้าของห้องพักเขาบอกนะครับว่าให้ไปดูค้างคาวด้วยตอนหกโมง แต่เครื่องดื่มนี่ก็ราคาก็กลางๆนะครับ ธรรมชาติสุดๆครับที่นี่ ให้คะแนนเต็มร้อยเลย สวยมากๆ แต่ที่พักก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ ที่ผมไปขับรถหาเนี่ย ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่นี่ ที่นี่มันจะมีข้างล่าง ทุกคนเห็นปะข้างล่างตรงนู้น ที่มีบันไดสีขาวห้องพักคือ เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไม่มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องค่อนข้างเล็กครับ เล็ก แต่คือเขาขายวิวไง วิวเขาสวย คือออกนอกห้องมาวิวแบบ สวยมาก แล้วก็พวกที่เป็นบ้านเป็นหลังก็พันกว่าบาทนะครับ รถนี่ก็แปดร้อย ราคาก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะ สำหรับที่นี่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบแนวคาเฟ่มาดูวิวสวยๆ ผมว่าก็คุ้มนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาปกติทั่วไปเลย แต่ว่าวิวที่นี่เนี่ยสวยจริงๆ ก็มานั่งชิลได้นะครับ แนะนำมาตอนเย็นจะดีกว่า หรือไม่ก็ แต่ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงนะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวเรานะครับจะเดิน ไปดูค้างคาวนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านก็ เงียบสงบดีนะครับ ชาวบ้านเขาก็ยังอยู่กันแบบอยู่จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบสถานที่ท่องเที่ยวอะครับ ดีนะที่นี่ นี่นะครับ บรรยากาศชาวบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมเขาก็จะอยู่บ้านกันแบบ บรรยากาศชาวบ้านจริงๆนะครับ นี่นะครับ จุดดูค้างคาว เรามาถึงแล้ว โหคนรอกันเยอะเลย นี่ทุกคนเห็นไหมก็จะมีเป็นรูปค้างคาวเลย เดี๋ยวเราลองรอดูว่าไม่รู้มันจะออกมาจากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นก่อนดีกว่า จริงๆที่ที่อำเภอนี้นะครับ ผมว่า เขายังคงความ เป็นธรรมชาติได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยอะ นักท่องเที่ยวก็ ดูกลมกลืนไปกับชาวบ้านดีนะครับ <laughs> บางทีก็ไม่รู้ว่าใครเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่หรือว่าใครเป็นนักท่องเที่ยวนะ นี่นะครับตรงนี้ เป็นสะพานที่ไปดูค้างคาวนะครับเราก็สามารถเดินมาจากจุดเมื่อกี้ได้นะครับ ที่เราเดินมาตรงนู้น เดี๋ยวเราลองมาลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าค้างคาวจะมากี่โมง คนเขาก็ยืนรอกันเยอะเลยนะครับเห็นไหม ข้างบนนู้นเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าค้างคาวจะออกมา ตรงโซนไหนที่เราจะเห็นได้ชัดทุกคนว่ามันจะมีนี่ ตรงนี้หรือว่ามุมอื่นได้เห็นเขาคุยกันผมก็ไม่รู้ว่ามุมไหน เพราะว่าคนเขารอดูกันหลายมุมมาก เดี๋ยวเราก็ลอง ยืนยืนดูแล้วค่อยวิ่งไปถ่ายเอาแล้วกันเนาะ เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งนะ เราสามารถขึ้นไปดูตรงด้านบนได้ที่คนเขายืนอยู่เห็นไหม ตรงนี้ครับคนเขายืนกันเต็มเลย ถ้าเกิดใครดูค้างคาวแล้ว รู้สึกปวดชิงช่องนะครับ ตรงด้านข้างนี่เขาก็จะมี เป็น นี่ ห้องน้ำไว้รองรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เรายังรออยู่เลยนะครับยังไม่เห็นค้างคาวเลยตอนนี้ <laughs> รอก่อน แต่ผมได้ยินเขาบอกว่า เริ่มออกมากันแล้วครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นนะ เห็นไหมทุกคน เนี่ย เขาออกมาจากถ้ำโอ้โหนี่ไงเต็มเลย เรามองไม่เห็นนะเขามาต่ำอ่ะ โอ้โห ชิดโซลัส โอ้นี่ทุกคนดู นู่นเห็นไหม มองเห็นไหมทุกคนเพราะว่ามันดูดิ นู่นไปตรงนู้นกันแล้ว โอ้ มองไม่เห็นเลย มาครับเรามาดูอาหารเย็นกัน ผมซื้อมา ถูกมากเลยนะ อันนี้สองหนึ่งถ้วยเนี่ยสิบเก้าบาทนะครับ แล้วอย่างที่ผมตกใจคืออะไรรู้ไหม นี่ ข้าวยำไก่แซ่บนะครับ เนี่ยครับ กับข้าวไก่กรอบนะครับ ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะผมไม่ได้ คือมัน ถูกมากเลยอ่ะสิบเก้าบาทเองนะทุกคนเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าถูกมากอ่ะเพราะว่าราคาแค่สิบเก้าบาทเองทุกคน แต่ว่าที่หมู่บ้านนี้ก็ร้านค้า มีมีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวทั่วๆไปเรทราคาก็ราคาชาวบ้านเลยอะทุกคนไม่ได้แบบแพง แต่ถ้าใครอยากจะหาของกินเยอะๆหน่อยก็ต้องขับรถไปในตัวอำเภอเนินมะปรางนะครับประมาณ ประมาณสิบนาที ห้านาทีสิบนาทีครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านมุงนะครับที่จะเป็นเขตที่เราจะเห็นภูเขาแบบใหญ่ๆที่เราไปมาเมื่อเย็นนี้นะครับ
Let's take a ride. I've got the perfect place in mind. We've got an hour or so to
นิมนต์ครับ โอ้ใส่ใส่ไปงี้เลยหลวงพี่
ใส่ใส่ ใส่ใส่เลย
มันจะสกปรกไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> ครับ โอเค มากันกี่รูปครับเนี่ย
มารูปเดียวเลยด้วยเดี๋ยวมีพระป่าออกมาใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ โอเคครับหลวงพี่
อยู่ออกมาจากทางนี้มาหลายรูปอยู่
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ ได้ครับ ครับ
อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ เมื่อเช้านะครับ ที่ตอนที่ผมตักบาตรเนี่ย พระมีมาแค่รูปเดียวเอง แล้วก็มีพระป่าเดินมานะครับ เหมือนที่หลวงพี่ท่านบอกนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะคนใส่บาตรก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศที่นี่ให้ฟีลเหมือนแบบ กลับบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย อากาศที่นี่ก็ยังไม่ค่อยเย็นนะครับ ก็เหมือนกรุงเทพเลย อากาศ อาจจะมีช่วงเช้าเย็นนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ร้อนแล้ว เหงื่อ เหงื่อผมเริ่มแตกแล้ว <laughs> เริ่มร้อน เดี๋ยวตอนเช้านี่เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จเช็คเอาท์นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเที่ยวข้างในนะครับ ตรงนู้น ผมถามคุณป้าเขาบอกว่าเราสามารถขับไปเที่ยวตรงนู้นได้นะครับ แล้วก็จะลองเข้าไปดูที่วัดนะครับ ไปไหว้พระสักนิดนึง หลังจากนั้นก็ จบทริปครับ <laughs> หาข้าวหาอะไรกินหากาแฟก่อน แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้มีร้านกาแฟอื่นหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องลองหาดูอีกทีนึง ไปครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งรถ รถอีแตนนะครับ ที่เขาพาเที่ยวรอบหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะมีอะไรน่าชมบ้างนะครับที่นี่ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่า เห็นเห็นเนี่ย โอ้นี่โบสถ์นี้สวยมาก ลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ อุ๊ยโอ้ลื่นลื่น โอ้แต่เป็น พี่ก็บอกว่าเดินเข้าไปได้นะ โอ้แต่มันมืดมากอะ คนดูมองไม่เห็นอะไรเลย น่ากลัว <laughs> ไม่กล้าเข้าไป ถ้ามันมืดนะครับผมไม่กล้าเข้าไปนะก็ ดูแค่ข้างนอกแล้วกันเพราะว่า มันเดี๋ยวอันตรายนะครับทุกคนเห็นพื้นตรงนี้ไหมดูดิมันมันจนแบบ เหมือนเป็นขัดมันเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยครับโอ้โหมันแบบ ไม่แน่ใจทำไมมันมันได้ขนาดนี้เนาะ หรือว่าแต่ก่อนมันเป็นน้ำผ่านเหรอ วิธีสตาร์ทรถนะครับ แรงมือ
ปูนไว้เขาอัดไว้
อ๋อ นี่นะครับถ้ำค้างคาว โอ้รูเบลอเลย
มันจุกค้างคาวเยอะ
อ๋อได้เป็นหมื่นตัวเลยเป็นล้านตัวโอ้โห
Loitering out on her doorstep again.
สูงเหมือนกันนะ
I thought I might try to win her back, but I'm all out of confidence. I'm a little nervous about coming back, and every new heartbreak hurts a little more.
อ๋อ ตอนนี้ครับเราก็นั่งรถเที่ยวจนจนเสร็จแล้วครับ วนรอบๆตัวหมู่บ้านเนินมะปรางนะครับที่บ้านมุง โอ้ แดดเริ่มร้อนแล้วเนาะ
Hit the ground running so hard, whittle my soul away.
นี่ร้านเมื่อวานนะครับที่เรามา
Try to keep my
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนที่ผมพาทุกคนไปนั่งรถอีแตนนะครับวนรอบหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านจริงๆของที่นี่นะครับก็ เป็นหมู่บ้านเล็กนะครับ ก็มีจะจะเป็นตรงนี้แหละตรงแอ่งที่เราอยู่มันจะมีเป็นทางโค้งเข้าไปแล้วก็เลยไปตรงร้านกาแฟนะครับ ก็คือจะมีอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ผมถามลุงคนขับอ่ะผมเลยถามแกว่าหมดจากตรงนี้มีที่ไหนเที่ยวอีกไหมแกบอกว่าให้ลองไปเที่ยวที่ท่าพลดูนะครับ ต้องขับรถออกไปจากนี่ครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายประมาณ เจ็ดแปด กิโล ตรงนั้นก็จะเป็นเขาหินปูนเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นเขาแบบล้อมรอบเลย แต่เดี๋ยวผมจะลองไปเที่ยวดูก่อน ถ้าใครมาที่นี่แล้วอยากนั่งรถอีแตนนะครับ สามารถสอบถามชาวบ้านได้เลยว่าเรา ให้เขาไปบุ๊กให้เราก็ได้นะครับ เสีย ผมไปคนเดียวประมาณหนึ่งคนสองร้อยบาทนะครับ ก็พาวนรอบหมู่บ้านใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะไปจุดไหนเราจะถ่ายรูปนานขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ลองตามรอยได้ครับ ถ้าอยากขึ้นเขาก็ติดต่อกันได้เนาะที่หมู่บ้านใช่ไหมป้า
ที่นี่แหละเดี๋ยวจะบอกเขาให้
อ๋อ แล้วแล้วผมถามลุงคนขับเขาบอกว่าให้ไปเที่ยวที่ท่าพลนี่คือตรงไหนป่ะ
ผาตะพลกับทั้งงุ่นน่ะเขาลูกงุ่นน่ะมีลิงมี
อ๋อ อ๋อ สวยไหมครับตรงนั้น
พระมีอะไรเขาก็ไปกันเรื่อยมันก็สวยเหมือนกันนะเป็นถ้ำ
อ๋อขับไปจากนี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดโลนะเหมือนที่แกบอก
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวผมลองไปดูแล้ว แล้วถ้าหมดจากตรงนั้นก็ไม่ไม่มีที่เที่ยวแล้วเนาะใช่ไหมป้า
ค่ะ กลับ
But they keep falling down. And every new heartbreak hurts a little more than the last time around.
ตอนนี้เราได้มาถึงที่ผาท่าพลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวัสดีครับ จะเข้าไปเที่ยว เข้าไปเที่ยวครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรให้เที่ยวบ้าง คนมาเที่ยวเยอะไหมเนี่ยพี่
ไม่มีประมาณครับ
ไม่มีเลยเหรอ เมื่อวานมีไหม
เมื่อวานนี่ก็มีไม่เยอะครับ
ส่วนใหญ่เป็นถ้ำใช่ไหมครับพี่ที่นี่
ส่วนใหญ่จะเป็นถ้ำทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อแล้ว
ไม่แนะนำให้เข้าถ้ำนะครับ
โอเค ก็ดูแค่รอบนอกนะพี่เนาะ
อ่าเก็บภาพตามหน้าถ้ำครับ
ได้ครับ แต่ว่าพี่เขาไม่แนะนำนะครับ ให้เราเข้าไปในถ้ำ ดูรอบนอกดีกว่า ง่ายๆ ทุกคนดูนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ เราไปเที่ยวมาออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเขาหินปูนอีกลูกนึงตั้งเด่นเลย นี่นะครับที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากผาจาก ผาท่าพลแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เข้าไปเนี่ย พอดีทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปได้แต่ว่าห้ามเผยแพร่ แต่ถ้าเกิดถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยเราจะสามารถ นำมาเผยแพร่ได้ ผมเข้าไปในนั้นก็เลยต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งเอาครับ แล้วก็ส่วนในตัวถ้ำนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาไม่แนะนำให้เราเข้าไปนะครับ เขาห้ามเข้าเราก็เลยได้แต่ขับรถผ่านแล้วก็เดินดูตรงด้านนอกนะครับ ส่วนตรงนั้นนะมันจะเป็นเหมือนทางโค้งครับ เป็นแบบ เป็นทางโค้งเหมือนเป็นเกือกม้า เราสามารถขับรถเข้าไปตามทางครับ ตามทางแล้วมันก็จะไปโผล่ออกอีกฝั่งหนึ่งพอดีเลย แต่คือมันไปเที่ยวอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> ผมก็เลยอยู่ที่นั่นประมาณประมาณสิบ สิบห้านาที เดินดูถ้ำจากด้านนอกเอา สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คืองู <laughs> คือมันมีเหมือนเป็นเศษใบไม้ทับถมมันเยอะ ผมก็ไม่รู้ถ้าเหยียบไปตรงไหนแล้วแบบว่าเจองูฉกขึ้นมาซวยเลย โอเคนะครับสำหรับทริปที่จังหวัดพิษณุโลกเนินมะปรางก็คงจะต้องสิ้นสุดเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้ว ส่วนทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารักดูนะครับ อย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ